ดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ
ไปหาหมอไหม จะไปหาหมอไหม
ดูสิ
จะไปหาหมอไหม จะไปหาหมอไหม ที่ไปหาหมอหงอย
มีเด็กขอเข้าห้องนะ
แม่นี้ไม่ได้เข้าห้องลูก ไม่ได้เข้าห้อง ที่ไปหาหมอหงอยเลย
เนี่ยเฟ้ย
หงอย
เมื่อวานน้องไปหาหมอมานะ
ไปหาหมอน่ะหงอย
เดี๋ยวดู ขอ
ขอเข้าห้อง ขอเข้าห้อง ไม่ได้เข้าห้อง
ขอเข้าห้อง
เปิดแอร์ วันนี้แม่จะไปธุระ
เออ
แม่ไปธุระ ไม่ได้เข้าห้องลูก ไม่ได้เข้าห้อง ไม่ได้เข้าห้อง ขา จ้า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 
สุเทื่อเพิ่นสิเข้าไปอยู่ในห้องนำแม่ เปิดแอร์ ไปนอนอยู่ในห้องแอร์ เวลานี่
ไปหาหมอ
เลยแอ่ว
ไปหาหมอหรือว่านี่หงอยเลย ย่านหลาย มานั่งตักก็บ่มานั่ง เนี่ย หมอหาหมอฮู้ดี ผู้น่ะขอเข้าห้อง ผู้น่ะขอเข้าห้อง บ่ลูก แม่มื้อนี้บ่ได้เข้าห้องแอร์ แม่สิไปธุระเอา
หมาเอ้ย ออนซอนหลาย ออนซอนกันหลาย ออนซอนกันหลาย พี่น้อง พุ่นละหอมซ้ายหอมขวา เอ้ย
กินข้าวก่อนนี่ กินข้าวก่อนนี่ หมูกินข้าวก่อน ดูดิ นี่หมู หมูอร่อย อร่อย กินหมูก่อนนะ
อากาศ
สิงแห่งคักอ้าย
เป็นหยัง บักสิงมันเป็นหยัง
ฉีดยาเสร็จแล้วมันขึ้นเทิงรถแล้วมันยันพุงหนูเจ็บเจ็บ
เออ หนูไปนำตากับยายติ
จ้ะ
ไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลง นั่งลง
ไปจับบักสิงซอยติ
จ้ะ แล้วก็อยู่เทิงรถ ถ่ายายติไปซื้อของแล้ว
พ่อหันหน้าเข้าทางคลินิกนะ หน้าหงอย ย่านหลายตัว
ตอน เบิ่งมันหมด ยายเต ยายเต ตอนเข้าโลตัสแฮงคักเอา อัน
ฝอย
เห็นผู้อื่นไหม
เบิ่งขอ ขอค่ะ ขอแหน่อีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่
ขอ
นั่งบ่เซาขวด
ไม่หยังลูก
นั่งแล้วก็เอาตีนขวดเฮา
บ่ได้เข้าห้องแอร์ มื้อนี้บ่ได้เข้าห้องแอร์ ลูกพาตีไปหาหมอก่อน พาตีไปหาหมอ มื้อนี้พาตีไปหาหมอ โอ๊ย กูละนายลูกเด้
<laughs> มุดซ้ายมุดขวาอยู่ เพิ่นอยากเข้าห้องหลาย
นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน
เบิ่งทางนี้ก่อน ทางนี้บ่แม่นสายแอ่ว แต่ทางนี้สายรอ สายรอครับ วันไหนจะให้เข้าห้อง โอ้ย จะให้เข้าห้องหรือยังครับ จะให้ผมเข้าห้องยังครับ
ไม่เข้าห้อง โอ้
ทางนั้น
สิเข้าไปยังลูก สิเข้าไปยังห้อง โอ้
มุด
โอ้
เออ มัน